แล้วทีนี้ต่อไปนี้เราก็จะเอาปุ๋ยที่ ชาวบ้านเขาชอบใช้กันนี่คือขอเข้ามา
เปิดเสียงเลย
ขอเข้ามาเป็นปุ๋ยบ้านเราเรียกว่าปุ๋ยอะไรนะปุ๋ยน้ำตาลเนาะปุ๋ยโฟมปุ๋ยน้ำตาลเนาะ ปุ๋ยโฟมปุ๋ยน้ำตาลเนาะ อันนี้ปริมาณเท่ากันเนาะปริมาณเท่ากันเนาะแค่นี้เนาะ และอันนี้คือปุ๋ยที่เขาชอบใช้กัน อะไรนะ4600แล้วอะไร นี่นะนี่คือที่เขาใช้กันเนาะปริมาณเท่ากันเนาะ แล้วก็ อันนี้คือปุ๋ยมูลค้างคาวนะคะปริมาณเท่ากันนะคะเนี่ยค่ะ เนาะนี่ ก็ใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็คนเนาะเราก็คนต้องเอาช้อนของใครของมันเดี๋ยวมันมีเชื้อติด เนี่ยช้อนของใครของมันเนาะอันนี้ก็คนไปนะคะ นี่ก็คนไปนี่ก็คนไป ให้ตัวสารละลายเนาะเราจะมาเปรียบเทียบว่าปุ๋ยตัวไหนที่มีธาตุอาหารเนาะ อันนี้เอาวางตรงนี้ อันนี้วางตรงนี้อันนี้วางตรงนี้นะคะแล้วทีนี้หลอดไฟนะเราเปรียบเสมือนว่าสื่อปุ๋ยว่าตัวไหนมีธาตุอาหารเยอะนะอันนี้น้ำเนาะไม่สว่างนะคะอันนี้ก็ไม่สว่างนะคะแล้วมาดูตัวนี้มีไฟหน่อยนึงเนาะแล้วมาดูตัวนี้สิเห็นไหมสว่างไหมเห็นไหมนี่คือธาตุอาหารครบเห็นไหมนี่คือธาตุอาหารครบนะคะ นี่แหละนะคะว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยเรามั่นใจไหมว่าวันนี้เราได้ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบเห็นไหม เนี่ยนี่คือปุ๋ยที่ได้ธาตุอาหารครบเนาะ นี่คือน้ำธรรมดานะคะ อันนี้คือปุ๋ยที่คนนิยมกันว่าเร่งโตเร่งโตนะคะเห็นไหมไม่มีธาตุอาหารเยอะเนาะอันนี้ก็มีอยู่นะคะมีเล็กน้อยเห็นไหม แต่พอมามูลค้างคาวของเราเห็นไหม นี่มูลค้างคาวนะคะนี่มูลค้างคาวเนาะ นี่เยอะไหม นี่แหละนะคะสุดยอดไหม เห็นไหมเยี่ยมเยี่ยมอันนี้คือปุ๋ยมูลค้างคาวของเราเนาะอันนี้คือตัวนี้นะคะธาตุอาหารไม่เยอะนะ ที่คุณบอกว่าธาตุนี้คือน้ำเปล่าเนาะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้ธาตุดินเราไม่มีธาตุอาหารเนาะเรามีปุ๋ยน้ำนะคะให้อาหารทาง สองนี่ตัว นี่ เอาปุ๋ยทางใบนะคะเอาปุ๋ยทางใบให้กับพืชนะคะ เราก็เทลงไปเนาะ อันนี้นะคะคืออาหารทางใบนะคะเราก็ดูอาหารทางใบตัวนี้นะคะแล้วก็นี่ค่ะนี่สว่างเลยนะคะนี่คือให้อาหารทางใบของพืชพืชก็จะได้รับธาตุอาหารที่ครบนะคะจากที่ ในน้ำในดินไม่ค่อยมีธาตุอาหารเห็นไหมคะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ เนี่ยแหละค่ะนี่คือการเติมให้อาหารพืชนะคะ อันนี้คือมูลค้างคาวเห็นไหมสว่างมากไหมนี่คือมูลค้างคาวนะคะ นี่คือมูลค้างคาวของเรานี่ ปุ๋ยนะคะ แล้วท่านก็จะได้มั่นใจว่าสินค้าของเรามีคุณภาพนะคะที่ว่า พืชต้องการปุ๋ยเนาะที่มีคุณค่ามีคุณภาพจริงๆนะคะนี่สุดยอดไหมท่านมหา นานสุดยอดไหม อันนี้คือมูลค้างคาวไม่ได้ปรุงอะไรเลยเห็นไหมนี่เฉพาะมูลค้างคาวเนี่ยธาตุอาหารเขาครบมาก เนาะ สุดยอดมากเลยนะคะอันนี้คือปุ๋ยที่ไม่มีธาตุอาหารแล้วก็เติมปุ๋ยน้ำลงไปเมื่อกี้เห็นไหมมันก็เสริมกัน เนาะ อันนี้ก็ปุ๋ยโฟมเนาะเราก็เสริมปุ๋ยน้ำลงไปเห็นไหมปุ๋ยเขาก็จะได้ธาตุอาหารเนาะ วันนี้ก็ตัดสินใจนะคะว่าวันนี้ท่านต้องการปุ๋ยที่มีคุณภาพแล้วก็ต้นไม้ของท่านที่เติบโตนะคะอันนี้ก็ปุ๋ยทางดินอันนี้ก็ปุ๋ยทางใบนะคะ สุดยอดไหมใช้นิดเดียวเนาะต้นไม้ของท่านก็จะแตกดอกออกผล